สบายดีเพ่อพี่น้องป้องป่ายสุขุนสุคนพบกับซ่องเบาคำพาเที่ยวจานโนเซนเกาเซนเคยพี่น้องคลิปนี้เบาคำจะพาพี่น้องมาบึงบุญทรงเือบ้านขึ้นในยามคำคืนนะพี่น้องหลังจากเมื่อวานนี้เบาคำลงคลิปหาการเดินทางตั้งแต่เวียงจันทร์เนาะมาทีบ้านเกิดแห่งนี้บุญทรงเฮอได้ดำเนินเริ่มขึ้นในวันที่สองและวันที่สาม เดือน1 1ปี2 0ง4นะพี่น้องเมือนี้ก็เป็นเมื่อนึงนะที่มีการแข่งขันทรงเหือนะพี่น้องผู้ทีชนะเลิศก็ได้แก่เหือบ้านเกินกลางซึ่งเป็นเจ้าภาพนนพี่น้องบ้านเกินก็เป็นบ้านหนึ่งที่มีความสวยงามเป็นบ้านนึ่งที่นอนอยู่ในเมืองทุลคมแข่งเปงจันทร์เดี๋ยวบอะคำพาพี่น้อง งานเลาะสำรวจเบิ่งสภาพนะพี่น้องบุญทรงเฮอเป็นเชงไนไดเพราะว่าบอาคำบ่ได้ไปเลาะบุญตอนช่วงเศร้าเนาะขาหมพี่น้องอเอ๋ออาจได้เลาะแบบคร่าวๆตามที่ได้เห็นน้ากันเนาะเอาเป็นว่ามาเบื้องบุญช่วงกลางคืนถือผิดพลาดประกันใดขอโทษขออภัยที่พี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวไปรับชมคลิปหาต่อน,น้ากันนะพี่น้องไปเดินทางน้ากันตอนนอี้นะพี่น้องตอนนี้บอคำกำลังอดที่บุญทรงเฮอบ้านเกิดแล้วเนาะ หลังจากคลิปก่อนแล้วนี่ทายน้อยหนึ่งนลยพี่น้องเลยอ่าคลิปนี้มาทายตอนกลางคืนใ้เบิ่งน้ำกันว่าบรรยากาศจะเป็นจะไหนเน,ะนาะเมื่อตอนเศร้านี้ขาเบิรนอยู่พี่น้องอากาศฮอนโพดคนการแข่งขันก็นกนคือ oh <my> เฮือบ้านเกินสะนะนลยพี่นอ้องอ่า oh <my> ส่วนที่สองก็เป็นเฮือบ้านห้าสวนเป็นประมาณนี้ คือว่าบุญบ้านเกิดปีนี้เป็นบุญที่มีคนมาเที่ยวหลายนะพี่น้องนะหลายพอสมควรเบิ่งตือโอกาสพาพี่น้องย่างระเบิง่งสภาพนะเนาะตอนเช้าก็จะเป็นางานสรงเหนาะหลังจากนั้นก็สี่ห้าโมงก็จะเป็นเรื่องของการเสรียบดนตรีนะพี่น้องอเรื่องของการเสรียบดนตรีนี่แหละบรรยากาศบุญบ้านเฮาเนาะ ร้านขายเค้กขายอย่างพร้อมเนี่ยร้านขายเค้กญี่ปุ่นขายขานมทาโกยากิเองไหมพ <ไป S 1> ี่น้องเนี่ยปลายบุญทรงเฮือบันเกินเนะาะหามาส่องเมืองบรรยากาศยามอ่าประมาณแปดโมงฝ่ายเก้าโมงนะพี่น้องคือว่าคนก็ยังขับค้าหนาแน่นเดียว เครื่องขายก็มีพวกสมควรเนาะราคากับสี่ห้าสิบพันถือว่าราคาตัวหนึ่งถ้าเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ2ดอลลาร์ประมาณเนี้ยเนาะถ้าเป็นเงินบาทกัประมาณเจ็ดแปดสิบบาทเนาะประเภทเครื่องนุ่งของคือกับอ่าพอมีพอมีวางขายราคาโปรแพงหลายนะพี่เนาะ จะเป็นเส้นทางเลาะแคมเงื่มนะพี่น้องโตเที่บความยางอยู่นี่เป็นเส้นทางเลาะแคมเงืมมีกิจกรรมเนี่ยพร้อมเนาะมีกานลินตุ๊ก,กตาขายกระเลมขายปุกเป้าหลากหลายประสบการ จากเมื่อกี้เพิ่นเก็บค่าฝากสาวพันเนาะ <c oughs> ถือว่าราคาแพงก่อนเวียงจันแต่ได้เพิ่นบกเขียนราคาใส่ไ้มเนาะบวกว่าราคาตัวจริงเพิ่นประกาศเก็บเท่าไหร่อาจจะเป็นซองว่างให้คนที่จะ็ำธุรกิจประเภทนี้เนาะพี่ไหมเก็บเก็บเกาสเก็บราคาที่สูงขึ้นเนะาะหาขายเครือเนาะ ขายเสือ่อแขนยาวแขนสั้นต่างๆบริการห้องน้ำสามพันกีดเช็นนี้บูธขายสินค้าบบกหเห็นนะพี่นอ้องขายสินค้าของบริษัทต,ต่างๆะนะส่วนหลายจะเป็นเอกชนเป็นส่วนใหญ่เนาะ เอกชนเอกนใหญ่ขายส่งเสื้อต่างๆสินหนึ่งแสนกีบเสื้อหนึ่งแสนกีบไปพี่น้องสรุปเป็นงบประมาณสองแสนกีบได้ใส่เนาะได้ใส่สุดไปดองไปเลย 38ห้านห้าสอดอลลาร์ประมาณสองดอลลาร์ขายตับปลาูปหอยเนาะปีงไก่ยำจีน ยางเลยยางเลยโไสาวบ้านเปลี่นวะเนี่ยเฟนะพี่น้องเฟลนลีสาวบ้านเปลีนเฟลลี่ทายเขาแนมมาสันเด้โอ้มีกระเป๋าอย่างพอ ล,นนลูกซีนเข้าพัดกาละลินคือประคนก่ยังมาเที่ยวเพอาอสมควรเนะถึงเวลามันจะอ่า คอนขางคำล้วที่นอนะ้องเนาะคือพยายามวิกาลในคนก,นกันมาเที่ยวหลายอยู่นะเนาะอ่เปิดกล้องสุกจนห่ามือนกันมัววะโอเคเนาะรู้สึกวาแสงมันจะ โอเคก่อนแล้วขายข้าวพัดขายข้าวพัดขายอะยำต่างๆพี่น้องด้านล่างนี่จะเป็นวงดนตรีนะพี่นออ้องเนาะเออวงดนตรีใหญ่อยู่แคมน้ำพันส่วนนั่นเทนต์ต,ตางที่พี่น้องได้เห็นเลยละมันมีเครื่องซื้อเครื่องขายเจ๋งเลยนะ เดี๋ยวมาคำซอกซินเอากินกันนะชิก,กินแหงบุ้นเนี่ยนะเริ่มหิวเข้ายางไปยางมากันแหละโยนบวงคอเป็ดเนะ สังเกตนะพี่น้องจะบอค่อยเห็นเป็นประเภทบูธขายสินค้าของบริษัทต่างๆเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเอกชนเ,เป็นพ่อค้าเส้าขายทั่วไปธรรมดา บ้านเกินปุ่นบ้านเกินตอนเศร้าคนก็เสียบางๆนิดน้อยนึงเลยพี่น้องอากาศมันห้อนแล้วถ้าว่าตอนแรงก็สิเริ่มอาตาที่ได้เห็นน้ำกันแล้วเริ่มมีคนมีเอ่ยเยเดดเสื้อบุนเฮาสาวมันขีดเครื่องึ่งน้อยสักสุดเด้อเด้เด้อเสื้อบุนเฮาสาวมันขีดเครื่องน้อยสักสุดเสื้อบุนเฮา ถ้าเกิเป็นวัยรุ่นนะพี่น้องอ่าเป็น<ม>วัยรุ่นวัยทีนาะวัยทีบ,บุ้กมือเยส่วนคนอ่าวัยเฮ็ดเวียกหรือว่าคนอาวไม่อายุนเนี่ยเรนกะมาเที่ยวตัวอาวเศร้านหนึ่งนะล้วก็กลับบ้านประมาณนี้แหละก้าซ้ายนี่มันอ่า มารีนีนะพี่น้องเพ่อนจะ่าเจ็ดเป็นรีสอร์ทจกักรยานเนาะแต่ปัจจุบันกันยังประัานได้อ่าเฮ็ดสมบูรณ์เท่านะประทานได้เปิดเท่านะ หนึ่งหน่วยสิบพันผมมีลองวันเสด็จระยะทางกับปร,ป,รประมาณลักหนึ่งเลยพี่น้องเนาะหรือบ่หอดจำเนาะคันย่างทายวิดีโอยังินกับประมาณ10นาที18นาทีนี่เลยตัดที่ได้เบ่งน้ำกัน เมือ่อเศร้านี่มาคำที่ลงคลิปไปแล้วนัคนกน็เป็นนะเข้ามาครัแต่จุดนี้เนาะยังบุทันได้เลาะเข้าไปในตัวตลาดท่านตลาดนัดท่านเนาะเนี่ยเป็นประมาณนี้แหละงานบุญกันนะงาน ุ่นซวงเถือประเพณีแขร่งเวี้งจันทร์นะพี่นอ้องปี2 0งพันเีไปซื้อก็เป็นขวาน้ำพนายนะพี่นอ้องเปซื้อขวาน้ำพนายเรือขวากับเสาเข้าสูเ่เขตบ้านเกิดพี่กอาเรือขวา่ ่จะมีห้านกาแฟทางลงทางลงเบิงจุดแข่งเหือเนะ้ะดานหนาบนมือดิมันใส่น้ำเงินไปพี่น้องเดินใส่น้ำเงินเพิ่งจะเสบสองมือนะพี่น้องอาที่สองและที่สามก็เป็นวันเสาร์และอาทิตย์ของอ่เดือนพฤศจ,จิกนะพี่น้อง ปี 2, สองพันสองสี่โอ้ไปนรถใหญ่ใหญ่กำ <c oughs> ลังลงไปกำลังลงไนี่พี่น้องนี้เปนเวทีของอ่า วงดน,นตพพรีเทพพรไส้ักอย่างเนี้ยครับที่พนลงมาเสพอยู่ปัจจุบันนี้ปีสองพั 4, 3, นสสามแมนวงดนตรีดาวเนื้อได้นะพี่น้องฮะสองพันสามนะแต่ปีนี้แมนวงดนตพพรีเทพพรไส้รถใหญ่ดีผมห่วงเพื่อนเก็บคันเท่าไหร่นเนาะที่รถจักราแมนคันสาวพัน 6, <laughs> เดี๋ยวพา่างไปซ้อมมึงได้หนึ่งนะพี่น้องซ้อมบนบรรยากาศได้หนึ่งขอบเขตส,สกิลของงานบุญก็จะเป็นประมาณนี้น,นะเนาะมันเกินเป็นเมืองน้อยนะพี่น้องนะแต่ว่ามีความสวยงามเป็นพิเศษนาะเป็นเมืองแคมเงิ่มมีสายภูเขาควายสินะมีทางน้ำมีแม่น้ำสินะ คือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สวยงามในอขอบเขตโบหางจากเจียง7อยกิโลเมตรนะพี่น้องคือว่ามาเที่ยวมาชมก็โอเคเนาะ รนนตีีท่เเ oh. ส่วนนี้เพ็่นว่ามีอ่ะขณะกรรมการแหละซ่องอ่าซ่อง YouTube ของ เฮื่อเยาวประเทศไทยวะเนาพี่น้องที่มา่ขรทอดสดแล้วมา่วมงานนี่นำเนาะนี่แหละสภาพบรรยากาศนะของบุญโจงเหพื่อบ้านเกิดพี่น้องสถานบ้นเกิดนี่ก็เป็นบูธขายเครื่องนะมูธขายเครื่อง อยู่ในด้านลุมของพื้นที่บุ้เซงเฮือนะพี่น้องตามสภาพเงีนาะบุญ oh. บ uhm ้านบ้านเฮากะซ้ำบ้านเฮาประมาณนี้พี่น้องเด้อ นั่นหนักผมเองนะพี่น้องเนาะจะเป็นวงดนตรีดัวไปบอกคำกับบอกบอกขอเข้าไปถ่ายซะเนาะเนื่องจากว่าอ่ามันจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะพี่น้องเป็นรั้พาย่างเลาะอย่างประมาณนี้แหละเนาะขอบเขตบริเวณนี้ติดใจไหนก็ติดตามน้ำกันขอบใจที่ตามชมพี่น้องแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายนะสุขและสุขมาสุขและสุขมาเก่งทุกท่านที่พี่น้องเด้อบ๊ายบาย งามเศร้าที่บันเกิดน,นะพี่น้องเีื่องมนใส่น้ำเงืมเนะาะใส่น้ำเงืมขึ้นเหนือไปก็จเป็นบ้านปากกระยุงเนาะข้ามบักไปก็สิเป็นบ้านดอนกวดบ้านดอนกวดบ้านเวียงคำไภ่หนามนะพี่น้องหลังจากบุญทรงเฮอเพื่อนก็มีการอนามายนะัยเป็นกลุ่มของบ้านขององค์การต่างๆมาอนามัยซอยกัน มีการออกแ่งงานรวมเลยพี่น้องออกแ่งงานรวมบ่มา,าคำกับวันนี้ก็เข้าไปบุนตีนิดน,นึงนะแล้วก็กลับบ้านนอนบ้านหมู <c oughs> เดยวเดินทางต่อพี่น้องนะเบิ่งตามสายทางเลขสิบต,ต่อเนาะ เดินทางไปํำกันออตอนี้ว่าค้ามก็อยู่ขวาน้ำพนนยนะพี่น้องขวาน้ำพนายหลังจากงานบุญก็ถือว่าการอนามัยเขียนนี่ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องสะอาดเส้นทางที่จะไปก็เป็นเขตยสร้างคูบ้านเกินเขีนปากกันยุง พวกเล่านัา้ทางหัวยอ้โครงด้านแตกไปสู่เขนนื่อนนะ้ำเงื่อนใช่ไหมพี่น้องห,หรือว่าเลี้ยวซ้ายก็กสิไปทางฝนหงมขอค้างกันสิบเบิดเสียงหนจังหน่อยเนาะหลังจากสลองหลายโพสตมาน,นี่ยนะชิปกันท้ายน้อยนึงพี่น้องพอได้มาเบิง่งพอได้มาสูก่กันเบิง่งเนาะ นี่เหือยาวเป็นกันเลยสิ่งส่วนผ้าเหือเยาวเหือนอ้อนยเหือใหญ่แเือิปสีพายสาวสีพายขาห้า,หาสีพยน,น้ลหลายระบบหลายรุ่นหลายแบบแลัวน,น,นี่ว่าคำซื้อขนบกันย เพื่อแข่งขนมเป็นตาแซ่บพี่น้องบันทีกินโดนล่ะกำลังโค้งรถใหพี่น้องเนี่ยกระลายคันพนุทธนะ ซื้อขนมจืดดีกันสั้นเหรอ,อขายที่ไหนวะเนี่ขนมได้ไหมก้อนเท่าไหร่ไหมนนก้อนสองกันเอาสามก้อนกันเลยอันนี้ขนมจอกเลยนะเป็นม๊อ ทคนอยา,าลองเสียมึงกัเสอิกินโดนละ่ะลองเสียงมึงินก้วยไหมนี่เออเอาใส่บ,บ,บ่าบ่าบ้าขนมจอกนะพี่น้องใส่เนื้อซื้อไดิกินกน้ำผเดินทางต่อ ให้แต่อากาศดีลยพี่น้องมือน,นี้ถคือว่าขับรถง่ายเดี๋ยวไปซื้อ,อปิ้งกล้วยต่อพี่น้องไปพามาปิ้งขนมเดี๋ยวมือหนี่เดี๋ยวซีม,มิ๊วหนึ่งละ มาดีขายจไหนเนาะจอันนี้ตั้งกันบอันเอนี้าต้มปงอันนี้อันปิ้งมันน่ต้ัยางละสองบอสยาละสองเอายางละสอันนน้เาก็ได้ี้มีน้อยไม่ใหญ่เหรออันนี้อันนี้นี่มันมีไส้เพื่อไส้กล้วยไส้เือไส้มันดเพื่อกำมันดังด้วย เนี่ยละอันนะโยเป็นเท่าะไรก่อนอันนี้สองอันบอโดยเป็นแปะมันบอ้ดแล้วแล้วเปี๊ยงมันด่างใช่ไ่มอันนี้ปิ้งมันต้นใส่บักพราวมันต้นมันก่อเห้านมันก่อเนาะมันต้นพี่น้อง อจะเดินทางต่อมาแม่ซื้อขนมแต่ละบอนซีมเบิ่งร้องอาหารบ้านเกิดเป็นยังไงค่ามไปดอนกล็ดดอนดอนเกลนดอะไรนะค่าไปดอนเกล็ดก็มีอย่างเกาะเวียงคำใช่ไหมเวียงคำเวียงคำอันแล้วก็ทิพยุงดอนกล็ดทิพยุงเข้าใจเดินทางต่อเล้วพี่น้อง ได้สเสบียงฮพอสมควรแล้วได้สองสามยางละโอ้น้ำสากบ้านเกินน้ำสากใน,นตำนานตัวเนี้สาราขั้นสิบาทละบ้านเกินนี้ถ้าเฮ็ดเป็นบ้อนท่องเที่ยวนี่บ่ได้น้อยหน,ะน,น้าไปกอนวังเวียงเลยพี่น้องเนื่องจากมีมีแม่น้ำเงือที่สวยงามเนาะ,ะแล้วก็เป็น พื่นที่บไก่จากเวียงจันทร์ถ้ามีกิจกรรมต่างๆนี่รู้สึกว่าจะงามเป็นพิเศษมาสนสนนแต่ว่าสิ่งที่บบมีคือวงเวียงก็คือ,อหน้าผาที่สวยงามนะพี่น้องสิ่งที่ได้เปลียบคือ,อไม่น้ำเงื่มใสใหญ่น่ะและ้วก็บกไก่จากเวียงจันทร์ อเดี๋ยวทางตอนที่เราถนะ่ายมาประกอบขอ้อกันเปลี่ยนคลิปอีกคลิปไปได้เลยสงกันเนาเดี๋ยว่าขับรถกันเฮียนบ้านเกิดเลยพี่น้องงามเศร้าน้องน้อยนเฮียนออกกําลังกายเสักแอบนะ ก่อนเข้าขเฮียนและก็เวลาประมาณสิบโมงนะพี่น้องจะมีการออกกำลังกายกิจกรรมต้างต่างะระวังระวังการเฮียนนะเพือเขียนเซ่าฮงเฮียนะถมสาธิตทงทงคำบนะพี่นอ้องจดุดเี้เป็นโครงการช่วยเหลือของญี่ปุ่น ตึกตึกอาคารงามดีนะสวยงามกับไส้กับฮรงเฮียนมัธยมสมบูรณ์บ้านเกิดเนาะไปเนาะเปนเ,เปนาะบรรยากาศช่วงเศร้าที่เขตบ้านเกิดนะพี่น้องทายมาสู้กันไปนสู่อาอาบ้าลุงเนาะทางออสเตรียเนาะทาง อเมริกาแคนาดาฝรั่งกันแล้วแต่เนาะที่สนใจเกี่ยวกับประเทศลาวนะพี่น้องบอกควากันนําเสนอประมาณนี้ไม่ค่อยได้เจาะจงลงไปสอบถามกันเลยนะเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะพี่น้องอประมาณนะี้แหละบอกความกันเลยกำไส้เลยก็สร้างคูบ้านเกิดน,นะพี่น้องกำไส้เลย บางเพื่อคนเข่งแม่งจัดนี่เพื่อนอาจจะฮู้ดีก่อนบางเพื่อคนคนทางาบ้านเกิดไปอยู่ต่างประเทศนี่ยพี่น้องก็สิฮู้ว่าเขตนี้เป็นอ่าสร้างคูเก่านะตั้งแต่ไหนมาสร้าบมาคำได้ยินมาเก่าโอ้เพคนว่าหลายฟ้าหลายปีเลยเนาะสร้างคูเนี่ยเนี่ยผมเห็นสร้างคูในปัจจุบันพี่น้องไหม